วิธีการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Multicam นะครับที่เพิ่มเข้ามาในแอป LumaFusion เวอร์ชัน4.0 ที่เพิ่งปล่อยอัปเดตไปเมื่อวานนี้นะครับ Multicam คืออะไรแล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวตามไปดูในคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่แอป LumaFusion นะครับ ในส่วนของเครื่องมือ Multicam เนี่ยหลังจากที่เราปลดล็อกหรือซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่เมนูตรงนี้นะครับ แถบเมนูด้านล่างตรงนี้จิ้มเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือก Multicam ตรงนี้ สังเกตไทม์ไลน์ของเรานะครับ มันจะสวิตช์มาเป็น ไทม์ไลน์ที่แบบเหมือน switcher เลยนะครับ ก็จะมี 2 เมนูนะที่เป็น Synchronizer นะครับ แล้วก็ Switcher นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ให้เราไปที่ไฟล์ของเราที่เตรียมมาไว้นะ ตัว Multicam เนี่ยก็คือเป็นการทำงานตัดต่อคลิปวิดีโอจากหลายๆ กล้องนะครับในเวลาเดียวกันที่เราถ่ายมา ยกตัวอย่างอย่างเช่นงานคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคอนเสิร์ตหนึ่งเนี่ยก็จะมีกล้องอยู่หลายตัวใช่ไหมแล้วก็พอจบงานเนี่ยเราก็นำ footage จากกล้องที่ถ่ายในงานเนี่ยครับเอามารวมกันลองนึกภาพถ้าเราไม่ได้มีเครื่องมือที่เป็น multicam นะเราจะต้องโยนไฟล์ทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปบนไทม์ไลน์ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องมานั่งสลับกล้องตัดสลับไปสลับมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแบบนั้นน่ะก็จะทำงานค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับในส่วนของ multicam ก็อำนวยความสะดวกในเรื่องนี้นะครับในกรณีที่ถ่ายจาก กล้องหลายๆ กล้องแล้วเอามาตัดนะครับโอเค กลับมานะครับ มาดูวิธีการทำงานก็คือเราไปที่ footage ที่เราจะนำมาตัดนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ผมถ่ายเอาไว้ 3 กล้องนะครับ นี่ก็คือกล้องที่ผมถ่ายเอาไว้ จะมีกล้องอันที่1นะครับ กล้องอันที่ 2 ที่เป็นกล้อง iPhone แล้วก็ กล้องอันที่ 3 คือกล้อง Sony นะครับ ผมแยกชื่อไว้ Sony iPhone แล้วก็กล้องแล้วก็ Canon นะครับ วิธีการเริ่มต้นการใช้งานก็คือให้เราเลือกที่เมนู Synchronizer นะครับ คลิกเข้ามาเลย หน้าตาของ Timeline นะครับ ก็จะสลับมาเป็นแบบนี้นะ ก็จะมี layer ที่เป็น layer เสียงนะครับ layer ที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็คือสามารถใส่ footage จากกล้องต่างๆ ได้ถึง 6 ตัวนั่นเองนะครับ รวมถึง layer ที่เป็น layer เสียง 1 อันนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ เราจะต้องเอาเสียงมาใส่ก่อนนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยเราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราต้องการเสียงจากกล้องไหนที่มีคุณภาพมากที่สุด เราก็เอามาใช้เป็นเสียงในกล้องเสียงหลักในคลิปนั้นนะครับ หรือถ้าเรามีการอัดเสียงแยกเป็นไฟล์เสียงต่างหาก เราก็สามารถเอาไฟล์เสียงเนี่ยมาโยนใส่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัวอย่างเนี้ยผมไม่ได้บันทึกไมค์แยกไปนะครับ ก็เลยใช้เสียงจากกล้องที่เป็นกล้อง Sony นี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างนะ ก็คลิกที่ไฟล์ footage ของ วิดีโอกล้อง Sony นะครับ โยนมาใส่ที่ layer เสียงได้เลยนะครับ มันจะปรากฏเป็นไฟล์เสียงนะจะไม่มีภาพวิดีโอนะครับ ถ้าเราสังเกตจากหน้าจอ preview เพราะว่าอย่างที่บอก layer นี้จะเป็น layer เสียง นะครับ layer หลักของเสียงนั่นเองนะครับ เราเอา layer เสียงมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือก footage หรือว่าไฟล์วิดีโอจากกล้องต่างๆ ซึ่งตัวอย่างนี้ผมมีอยู่ 3 กล้องใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกนะครับ เอาตัวอย่างว่าเป็นกล้อง Sony เนี่ยเป็นกล้องที่ 1 นะครับ ผมก็โยนไฟล์จากกล้อง Sony นะครับ อันเดิมเลย มาใส่ไว้ที่ layer ที่ 1 นะครับ อันนี้คือ layer ที่ 1 นะ 1 2 3 เรียงลงมานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าไฟล์เนี่ยก็จะถูกโยนลงไปไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะปรากฏ คลิปวิดีโอของเราขึ้นมาที่หน้าจอ preview จากนั้นก็ไปนำกล้องตัวที่ 2 ครับ สมมติว่าเป็นกล้องจาก iPhone นะครับ คือตัวที่ 2 โยนลงมาใส่ไว้ตรงช่องนี้นะครับ ต้องโยนใส่ลงตรงช่องตรงนี้นะ ไม่สามารถโยนใส่ตรงนี้ได้นะ ถ้าโยนลงตรงไทม์ไลน์เนี่ยมันจะวางไม่ได้นะครับ โอเค ก็โยนลงมาใส่ตรงช่องตรงนี้ ก็จะปรากฏเป็นกล้องที่ 2 ให้เราเห็นที่หน้าจอ preview นะครับ จากนั้นก็ไปเอากล้องที่ 3 ครับ นั่นก็คือกล้อง Canon นะ หย่อนลงไปแล้วก็จะแสดงผลให้เราเห็นว่าเป็นกล้องตัวที่ 3 นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากที่เรานำ footage จากกล้องทุกกล้องที่เรามีแล้วเนี่ยโยนใส่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการ sync เสียงจากกล้องทุกตัวนะครับ รวมถึงเสียงที่อยู่ใน layer หลักนี้ด้วยนะครับ ให้มันตรงกันทุกอันเลยนะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆ ให้เรามาที่ เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะ มันจะมีวิธีการ sync เสียงอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบ automatic นะครับ แบบที่ 2 ก็คือ sync เสียงจากนะครับตัว wave เสียงที่อยู่ใน layer นั้นๆนะครับ แล้วก็อันที่ 3 คือแบบ time code นะครับ ตัวอย่างนี้ผมก็จะเลือกใช้แบบ automatic เลยนะครับ เราเลือกไปได้เลยนะครับ เราก็จิ้มเลือก automatic นะครับ มันจะวิเคราะห์นะครับ มันจะประมวลให้เราแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็จะ sync เสียงจากทุกกล้องเลยนะครับ ให้เสียงตรงกันนะครับ ลองสังเกตดู มันจะขยับให้เราอัตโนมัติ สังเกตที่คลื่นเสียงตรงนี้นะครับ ตรงกันทุกกล้องเลยนะครับ แค่นี้เองครับในการ sync เสียงง่ายๆ สมมุติว่าถ้าเรา sync เสียงแล้วเสียงตรงไหนเนี่ยมันมีไม่ตรงกัน หรือว่ามีขยับนิดนึงไม่ตรงเนี่ย เราก็สามารถใช้วิธีนี้นะ สมมุติว่ากล้องที่1เนี่ยเสียงเพี้ยนไปจากกล้องอื่นๆนะครับ ผมก็จะขยับใช่ไหม ถ้าเราขยับแบบนี้ มันไม่ได้ครับ เราจับยกแล้วขยับแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ หลังจากที่จิ้มเลือกที่ layer เสียงแล้วนะ มาเลือกที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะมันจะมีอยู่2ฝั่ง อันซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นการคลิก1ครั้งมันจะขยับให้เราไปทางซ้าย 10 เฟรมนะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็ย้อนกลับมา 10 เฟรม 2 อันที่อยู่ด้านในตรงนี้จะเป็นการขยับทีละเฟรม เห็นไหมครับ สังเกตดูตรงนี้นะ ขยับมาทางซ้าย 1 เฟรมนะครับ แค่นี้เอง ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ color grading ให้กับคลิปวิดีโอจากทุกกล้อง ก็สามารถทำได้จากขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเลือกที่ layer ที่เราต้องการจะทำสีให้กับคลิปวิดีโอ แล้วก็เข้าไปที่หน้า edit นะครับ เราก็ ทำการปรับสี color grading ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็กลับออกมา แล้วเราก็ปิดนะครับ ที่เครื่องหมาย close ตรงนี้ เป็นการกลับออกมาที่หน้า timeline ของ muticam อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารอบนี้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะถูกมัดรวมกันเรียบร้อยแล้วทั้ง 3 กล้องอยู่ในนี้นะ โอเค มุมกล้องที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นมุมกล้องจาก layer ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ก็คือ layer ที่ 3 ถ้าเราเลือก layer ที่ 1 เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับออกไป มันก็จะแสดง layer ที่เราเลือกเอาไว้ปัจจุบันนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา ตัดคลิปของเราให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นตอนการทำ switcher นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดคลิปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมก็จะตัดแบบเร็วๆให้ดูนะ แล้วก็จิ้มเลือกในส่วนที่เราต้องการจะลบนะครับ ผมก็จะลบตรงนี้ทิ้งนะครับ มันจะไปด้วยกันนะครับ ตัวไฟล์วิดีโอกับไฟล์เสียงนะครับ แต่ตอนเราตัดเนี่ยมันจะตัดให้เราแค่ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันตัดแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะลบเนี่ยเราก็คลิกเลือกในส่วนที่เราจะลบแบบนี้นะ แล้วก็คลิกที่ถังขยะมันจะลบไปด้วยกันนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของการตัดคลิปนะครับ เราก็ตัดคลิปของเราตามปกติเลยตัดให้เรียบร้อยนะครับ หากต้องการจะเข้าไปแก้ไขคลิปเนี่ยก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปแก้ไข ได้นะครับ ในส่วนของสีนะครับ กลับออกมานิดนึงนะครับ ถ้าเรา คลิกพื้นที่ว่างเอาไว้แบบนี้นะ มันจะไม่มีเมนู Switcher กับ Synchronizer ปรากฏขึ้นมาเหมือนตอนต้นนะครับ เราจะต้องจิ้มเลือกที่ตัว คลิปวิดีโอก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีเมนูตัวนี้โผล่ขึ้นมา อย่างที่บอกนะครับ หลังจากที่เราตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมตัดอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปที่เมนู Switcher นะครับ เพื่อทำการสลับมุมกล้องไปมานะครับ ก็คือวิธีการเราก็จะเริ่มต้นด้วยการเลื่อนมาที่จุดเริ่มต้นแบบนี้นะ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 กล้อง มี 3 มุมมองตรงนี้ให้เราเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆมีมากกว่า3เนี่ย มันก็จะปรากฏทุกกล้องเลยให้เราดูนะครับ เราก็แค่แตะเครื่องหมายเล่นนะครับ ให้มันเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็แค่ทำหน้าที่สลับกล้องไปสลับไปสลับมานะครับ เหมือน Switcher นะครับ แบบนี้ เราต้องการให้เห็นกล้องไหนก็เลือกกล้องนั้นนะครับ สมมติเลือกกล้องนี้ กล้องนี้ แล้วก็จบด้วยกล้องนี้ เท่านี้เองครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำการสลับกล้องไปมาให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเสร็จจากตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวไทม์ไลน์ของเราเนี่ยนะครับ มันจะแยกสีของกล้องให้เราเห็นเลยแบบนี้ว่าเราตัดจากกล้องไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขอีกนะครับ สมมุติว่ามุมกล้องไม่พอใจอยากจะสลับใหม่ก็สามารถทำได้ครับ เริ่มใหม่ แล้วก็เลือกกล้อง แล้วก็สลับไป แล้วก็สลับมาอะไรแบบนี้ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามันแยกสีให้เราตามกล้องเลยนะครับ เราก็ close ครับ ปิดไปเลย ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับ จากนี้เราจะใส่ อย่างเช่นพวกข้อความอะไรตรงนี้เราก็สามารถใส่ข้อความเข้าไปได้นะ ถ้าต้องการที่จะเพิ่มเติมในส่วนของข้อความเข้าไป แล้วก็สามารถตัดต่อได้แบบปกติเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ สมมุติว่าเสร็จเรียบร้อย เราก็ export ได้เลยครับ เท่านี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของการใช้งานเครื่องมือ Multicam ที่เพิ่มเข้ามาในแอป LumaFusion เวอร์ชัน 4.0 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็กำลังสงสัยอยู่ว่าตัว Multicam มันคืออะไร แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ ส่วน Multicam เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับเพื่อนๆที่ ทำงานที่เป็นลักษณะเหมือนอย่างที่ได้บอกไปเนาะอย่างเช่นคอนเทนต์ที่เป็นการถ่ายทำคอนเสิร์ตหรือว่าพิธีกรอะไรแบบนี้นะครับที่ใช้กล้องหลายๆตัวถ่ายในเวลาเดียวกันโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหรือถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานแอป lumafusion หรือฟังก์ชันใหม่ตัว muticam ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ